เพื่อไทยเปิด4รายชื่อสสเสนอชิงหัวหน้าพรรคบิ๊กเนมมากประสบการณ์ทั้งนั้น เตรียมเปิดโอกาสให้สสแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดกว้างเพื่อสะท้อนมุมมอง วันที่ 26 ตค 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคเพื่อไทยว่าสำหรับการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเพื่อไทย เพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารกกบห.พรรคชุดใหม่ ในวันที่ 31 ตค ภายหลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำให้ขณะนี้บรรดาสสของพรรคเพื่อไทยต่างพูดคุยถึงแคนดิเดตของคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ สสเพื่อไทยโยนชื่อจตุรนต์จุลพันธ์มาแรงจอแคนดิเดตหัวหน้าพรรค จากเดิมที่มี2รายชื่อคือ นายจตุรนต์ฉายแสง สสบัญชีรายชื่อที่มีความโดดเด่น จุดแข็งในเรื่องของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ถือเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายประชาธิปไตยในเวทีการเมืองมาอย่างยาวนาน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ ที่มีเสียงสนับสนุนในความเป็นคนรุ่นใหม่ทำงานช่วยนางสาวแพทองธารในช่วงที่อยู่ในตำแหน่ง ล่าสุดมีการหยิบยกรายชื่อขึ้นมาอีก2รายชื่อคือ นพ.ชุลนานศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย ที่มีความโดดเด่นในสภา และเคยเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา มีบทบาทนำอย่างชัดเจน อีกรายชื่อก็คือ นายสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อ เนื่องจากมีความโดดเด่นงานสภาเช่นเดียวกัน เพราะเคยทำหน้าที่เป็นผู้อภิปรายสรุปจบในหลายๆ ครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า รายชื่อที่ได้รับเสียงสนับสนุนมากที่สุด คือนายจตุรนต์เพราะต่างมองที่จุดเด่นในความเป็นนักประชาธิปไตย ที่เหมาะจะมานำพรรคในช่วงเปลี่ยนผ่าน เพื่อเรียกคะแนนนิยมให้กับพรรค ในส่วนของนพ.ชลนานที่มีความโดดเด่นเรื่องความเป็นผู้นำ สสบางส่วนเห็นว่าควรให้ไปลุ้นเป็น1ใน3แคนดิเดตนายกของพรรคที่ต้องเสนอจำนวน3รายชื่อ โดยการเลือกหัวหน้าพรรคครั้งนี้ ทางผู้บริหารพรรคค่อนข้างเปิดกว้างกว่าครั้งก่อนๆทำให้วันที่ 28 ตค ที่จะมีการประชุมสสพรรคจะเปิดโอกาสให้สสได้แสดงความคิดเห็นอย่างเปิดกว้าง เพื่อสะท้อนมุมมองให้สมาชิกนำข้อคิดเห็นไปประกอบการตัดสินใจในวันเลือกหัวหน้าพรรควันที่ 31 ตค นี้ มาต่อกันที่นางสาวคติยาสวัสดิผล สสบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคเพื่อไทย เขียนข้อความบน XID @dearkatia แสดงความเห็นกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายบวรศักดิ์อุวันโน รองนายกรัฐมนตรี และคณะเข้าหารือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องแนวทางการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ และการยกเลิก MOU 2543 และ MOU 2544 ในวันลงคะแนนเลือกตั้งสสเป็นทั่วไปว่า การจัดให้ประชาชนกาบัตรพร้อมกัน 4 บัตรในวันเดียว อาจจะสร้างความสับสน ส่งผลให้การลงคะแนนทั้งการเลือกตั้งและประชามติไม่ชัดเจน พร้อมติงว่าอย่าประหยัดงบถึงขนาดให้กาบัตร 4 บัตร เพราะนี่คือกาบัตรเลือกตั้ง ลงประชามติไม่ใช่กดบัตรคอนเสิร์ต นางสาวคติยาสวัสดิผล เขียนข้อความว่าการกาบัตร 4 บัตรพร้อมกันในวันเลือกตั้ง ฟังดูเหมือนง่าย แต่ในความเป็นจริงกลับเต็มไปด้วยรายละเอียดซับซ้อน ที่ต้องอาศัยการสื่อสารที่ชัดเจน และทั่วถึงมากกว่านี้ เพราะผลสำรวจของนิด้าโพลพบว่าประชาชนกว่า 69%ระบุว่ายังไม่ได้รับข้อมูลเพียงพอเกี่ยวกับ MOU 43-44 และกว่า 78%เห็นว่าการมีบัตรเลือกตั้งถึง 4 บัตรอาจสร้างความสับสนได้ หากไม่มีการให้ข้อมูลล่วงหน้าอย่างชัดเจน เสียงสะท้อนเหล่านี้เป็นสัญญาณสำคัญว่า ภาครัฐจำเป็นต้องใช้เวลาและความพยายามมากขึ้น ในการสื่อสารทำความเข้าใจและให้ข้อมูลที่ครบถ้วนกับประชาชน หากรัฐบาลยังเดินหน้าท่ามกลางความสับสน และข้อมูลที่ไม่รอบด้าน ย่อมเสี่ยงให้ผลของการทำประชามติออกมาไม่ชัดเจนว่า ผลลัพธ์นั้นสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริงหรือไม่ เมื่อประชามติคือหัวใจของประชาธิปไตย รัฐบาลจึงควรรับฟัง ทบทวน และให้เวลาสังคม ได้เรียนรู้จนหมดสิ้น ความคลางแคลงและความสับสน อย่าเร่งรัดและอย่าประหยัดงบเกินไป จนกระทบสิทธิ์ในการตัดสินใจอย่างรอบด้านของประชาชนเลย